โกหกใครไม่เป็น ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลยปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติไอ้ยา
โอ้โห
มันอะไรนักหนาทำไมมันดี
ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้างเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึงสองกล่องอ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
ค่ะ โอ
ลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อื
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าเพียงแค่มีภาวะไขมันในเลือดสูงจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายได้จริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสม ในเลือดมากเกินไปจะทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เกิดจากภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดและส่งผลกระทบต่อระบบประสาท ทำงานผิดปกติจะแสดงอาการต่างๆเช่น ปวดหัวมึนหัว วูบเวียนหัวตึงที่คอบ่าไหล่บ้านหมุนมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงซึ่งอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณอันตรายมากๆทำให้หลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ค่ะนี้อันตรายกว่าที่คิดมากนะคะไม่มีอะไรเตือนเลยถ้าเป็นแล้วหนักทันทีถ้าโชคดีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแต่ส่วนใหญ่จะจบที่อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะวันนี้ปุ๊กมีผลิตภัณฑ์ สูตรใหม่ที่ใส่สารสกัดเข้มข้นถึง เก้า ชนิดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากยุโรปเป็นสูตรที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะเพียงแค่ทานและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นอาการว่าจะเป็นวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดหัวตึงคอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลายเสียงยืนยันที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ บอกเลยค่ะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้มุกมีเคสลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็นเคสลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงทั่วประเทศทานแล้วอาการดีขึ้นอยากบอกต่อไปฟังคำยืนยันจากผู้ใช้จริงไปพร้อมๆกันค่ะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลย
ม อ๋อ
เวลามันปวดนะ
ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมาน
มค่ะ
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะ เพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผล ก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่ง เป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานยาตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อืม
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าๆเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่า เพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไง
อืม
ลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น สิบเม็ด
สิบ เม็ด สิบ เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลย ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่ สิบ เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัวติปกติ
ถ้าสถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่ มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เต็ม
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
อา นะคะ
เคโอ เอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อาค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้ว เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน
ใช่
เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ?
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ?
สามแคปซูล
สาม แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ
ใช่
เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ ทาน เค โอ เพียงแค่ สาม แคปซูลนะคะ ทุกคนแค่ สาม แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆเลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้นะคะ ก่อนปรับราคาบุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าว่าบุ๊กนะคะ จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ